ครับก็ได้รับโจทย์จากท่านผู้ว่ามานะครับในเรื่องของการที่จะเตรียมความพร้อมในเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาล โดยเฉพาะในเรื่องของ Winter Festival ที่จะจัดขึ้นในหลายๆจุด ในกรุงเทพมหานคร เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับแล้วก็เทศกาลต่างๆไปจนถึงปีใหม่ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะต้องใช้ในการดูแลความปลอดภัยคือกล้อง CCTV สำรวจทั้งหมด หกหมื่น กว่ากล้องนะทั้งของตำรวจเองอีกหมื่นกว่ากล้อง สองหมื่น กล้อง รวมๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีแป้กล้องอยู่ แปดหมื่น เนี่ยใช้ได้จริงเท่าไหร่ แล้วก็มีความพร้อมเท่าไหร่นะครับสิ่งไหนที่ใช้ไม่ได้แล้วมันขาดอยู่เนี่ยก็ต้องมาคุยกันแล้วก็เติมโดยที่จะเริ่มจากจุดที่จะมีการจัดงานก่อน การสำรวจเนี่ยจะอาศัยกำลังของตำรวจในการช่วยตรวจนะครับแปดสิบแปดสน.ตำรวจกำลังตำรวจเนี่ยจะตรวจจากโรงพักต่างๆเนี่ยแล้วก็แจ้งกทมให้ทราบว่า อันไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้แล้วก็มานั่งหารือกันว่าจะเติมอย่างไรเพื่อให้ประชาชนเนี่ย มีความรู้สึกสึกในความมั่นใจในความปลอดภัยเกี่ยวกับเทศกาลการกินนะ หรือว่าจับจ่ายใช้สอยเนี่ยที่ เยาวราชนะครับที่บรรทัดทอง นะครับแล้วก็มีเทศกาลลอยกระทงที่ริมคลองผดุงนะครับตั้งแต่หัวลำโพงไปจนถึงโบเบนะครับอยู่คลองโอ่งอ่างนะครับแต่ว่าเจ้าภาพเนี่ยจะแตกต่างกันไป แล้วก็น่าจะมีลักษณะของการเดินเที่ยวเดินเล่นจับจ่ายใช้สอยดังนั้นเนี่ยเมื่อมีคนมาเยอะเนี่ยความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญสุดครับ แต่ส่วนงานของกทมถ้าเกิดจะเราจะเป็นเจ้าภาพที่จัดเองเนี่ย ริมคลองผดุงนะครับแล้วลานคนเมืองก็จะมี เทศกาลซึ่งหน้าบ้านกทมเองเนี่ยยังไงก็ต้องก็ต้องจัดใหญ่แล้วก็สนุกแน่ทุกอย่างเนี่ยดีความปลอดภัยดีท่องเที่ยวดีเศรษฐกิจก็จะดีด้วยขอให้มาร่วมงานกันนะครับขอให้มาร่วมงานกันแล้วมั่นใจในความปลอดภัยที่จะจัดโดยตำรวจแล้วก็กรุงเทพมหานครครับ